ใครที่มาดูถึงตอนนี้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะกันเยอะๆคนจะได้ดูป๊ากันเยอะๆมีนักเรียนขอบคุณป๊าเยอะมากเลยนะไปดูคลิปแล้วก็ทำตามป๊านะแล้วตีไข่เนี่ยอยู่ประมาณสัก5 นาทีทำไมเราต้อง5 นาทีรู้ไหม4 นาทีมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา4 นาทีเนี่ยมันเต็มที่แล้วแล้วปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งใจไหมไม่ใช่ขึ้นมาถึงปุ๊บพอปุ๊บพอปุ๊บมันยุบเลยยืนพื้นอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง พอแล้วนะมันขึ้นแล้วนะเหนียวแล้วนะ เดี๋ยวดีละใส่ลงไปในไข่นะเนยกับช็อกโกแลตเนาะ แป้งอันนี้ต้องร่อนนะมันจะได้ลงไปในไข่เข้ากันดีเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องชาเขียวเนี่ยต้องร่อนถ้าไม่ร่อนมันออกมาเป็นเม็ดๆเลย มีสิทธิ์เลยที่มันเป็นเม็ดๆนี่เห็นไหมมันเป็นเม็ดชาเขียวนี่เคล็ดลับป้องกันเค้กยุบตัวให้ใช้ไม้พายคนอย่าไปใช้แส้คนอีกแส้คนเมื่อกี้พอละทีนี้ก็คุยออกมาเนื้อมันจะนิ่มๆ เนียนแล้วนะสวยแล้วเนาะก็ใส่พิมพ์เลย ล้างมือก่อนนะไปนะไปอบแล้วนะ อบแล้วนะ เห็นไหมป๊าไม่ลองถาดนะแล้วอบไฟ150บนล่างไม่ลองถาด150บนล่างไม่ลองถาดปิดเตาแล้ว